จรรยาแห่งวิชาชีพวิศวกรมีอะไรบ้าง สำหรับคนที่จะสอบสามัญวิศวกรโยธานะครับ สวัสดีครับผมนายช่างดอย ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างวิศวกรโยธา และผมมีคอร์สออนไลน์ที่ช่วยน้องหลายคนให้เป็นวิศวกรมือโปร วันนี้นะครับเราจะมา ติวกันนะครับว่า สิบห้า ข้อจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพเนี่ยที่เราจะใช้สอบมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่กระทำการอันใด อันนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเสื่อมเสียแก่วิชาชีพนะครับ ข้อที่สอง นะครับ ต้องปฏิบัติงานที่ได้รับอย่างถูกต้องวิชาการนะครับ หมายถึงว่าเราต้องรู้ทั้งเรื่องวิชาการเรื่องกฎหมายนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราต้องรับผิดชอบด้วย ข้อที่สามนะครับคือ ต้องประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมนะครับวิศวกรควบคุมก็ถือว่าเป็นงานที่ยากนะครับคำว่าควบคุมก็คือต้องใช้วิศวกรเซ็น ต้องทำด้วยอย่างความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่สี่นะครับก็คือ ไม่ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ใช้อิทธิพล หรือให้ผลประโยชน์แก่บุคคลใดนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตนหรือบุคคลอื่นได้งานหรือไม่ได้งานนะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ทุจริตต่อหน้าที่ของเรา ข้อที่ห้านะครับ ไม่เรียกรับนะหรือยอมรับทรัพย์สิน สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบอันนี้นะครับเราก็ต้องซื่อสัตย์ นะครับ ไม่รับผลประโยชน์ที่เราไม่ควรได้ ข้อที่หกนะครับก็คือว่าไม่โฆษณาหรือยอมให้ผู้อื่นโฆษณาซึ่งการประกอบวิชาชีพที่เกินจริงนะครับ อันนี้อาจจะมีการแย่งงานกันนะพอมันมีการแย่งงานกันเนี่ยในหมู่วิศวกรด้วยกันนะก็เกิดเขาเรียกว่าไม่สามัคคีกันนะครับ เกิดการแตกแยก ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือว่าเราจะไม่ประกอบวิชาชีพวิศวกรควบคุมเกินความสามารถของตัวเอง อันนี้นี่อันนี้นี่แบบไม่สมควรเลยนะครับ เพราะว่า มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายด้วยนะเพราะอะไรเราเพราะเราไม่รู้จริงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะโดนยึดใบอนุญาตก็ได้นะครับ ข้อที่แปดนะครับคือไม่ละทิ้งงานที่ได้รับ โดยไม่มีเหตุอันควร อันนี้แสดงถึงอะไรเขาเรียกอะไรครับ ไม่รับผิดชอบนะครับ พอไม่รับผิดชอบปุ๊บ มันก็เกิดความเสื่อมเสียต่อตัวเองแล้วก็วิชาชีพของเรานะครับ ข้อที่เก้านะก็คือไม่ลงลายมือชื่อหรือไม่เซ็นนั่นเองนะครับ ในงานที่ตัวเองไม่ได้ทำนะครับ ไม่ใช่ว่ารับจ้างเซ็นไปเรื่อยเปื่อยเลย นะครับ ข้อนี้ ระวังนะครับ อาจจะเสี่ยงคุกก็ได้นะครับ ข้อที่สิบนะครับก็คือไม่เปิดเผยความลับของงานที่ทำเว้นแต่ได้รับอนุญาตนะครับ บางทีเราเข้าไปทำงานราชการเนี่ยมันเราก็อาจจะไปเรียกว่ามีความลับของของหน่วยงานนั้นอยู่นะครับ เราจะไม่เอาออกมานะครับ เพื่อผลประโยชน์ของของตัวเราเอง อันนี้ไม่โอเคนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับก็คือไม่แย่งงานจากจากคนอื่นเอางี้ดีกว่านะครับ จะทำให้เกิดการแตกแยกนะครับในหมู่วิศวกรด้วยกัน ข้อที่สองก็คือไม่รับทำงาน หรือตรวจสอบงานชิ้นเดียวที่ ที่ผู้อื่นนะครับทำอยู่แล้วนะครับเว้นแต่ทำตามหน้าที่หรือหรือได้รับแจ้งแล้วนะฮะก็คือการให้เกียรติ ใน การประกอบวิชาชีพด้วยกัน ข้อที่สิบสามคือไม่รับทำงานชิ้นเดียวกับผู้ว่าจ้างรายอื่น เพื่อแข่งขันราคานะครับ เว้นแต่ได้รับการยินยอม นะก็คืออยากให้เกิดความสามัคคีซึ่งกันและกันนะครับข้อที่สิบสี่นะครับคือไม่ใช้หรือคัดลอกงานของคนอื่นคือไม่ลอกงานคนอื่นเอางี้ดีกว่านะครับเราต้องมีศักดิ์ศรีนะครับถ้าจะอะไรก็คือเราต้องไปบอกเขาขออนุญาตเขาก่อน ข้อที่สิบห้านะครับคือ ไม่กระทำการใดๆโดยจงใจ ให้เป็นที่เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงหรืองานวิศวกรรมควบคุมของผู้อื่นนะครับอันนี้เราต้องรักษาเกียรติซึ่งกันและกันนะอันนี้นะครับก็คือสิบห้าจรรยาบรรณนะครับถ้าเกิดว่าเราไปสอบนะครับเราไม่จำเป็นต้องท่องได้หมดแต่ว่าอาจารย์ก็อาจจะถามว่าให้มันผ่านตานะครับเราสามารถบอกได้นะครับสัก สี่ห้า ข้ออย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้